น้ำใจของแม่คือรักแท้ที่บริสุทธิ์ โดยนางสาวจิราพัฒน์ ฟักรักษา ม หกทับสิบ เลขที่สิบ น้ำใจแม่คือรักแท้บริสุทธิ์ เลี้ยงดูบุตรอุ้มชูคู่หวงแหน ทำจากใจใช่ได้หวังผลตอบแทน ประดุจแหวนแก้วตาและดวงใจ น้ำใจแม่คือรักแท้ใสสะอาด ทั้งอากาศก็ไม่พอจะขานไข แม่รักลูกผูกพันด้วยห่วงใย จากข้างในดวงจิตแท้แม่ซื่อตรง
น้ำใด ว่าสดใสสะอาด น้ำสาอโนดาตยังไม่สะอาดเท่าน้ำใจแม่ เพราะเป็นน้ำกลั่นจากหลักแท้ จากยอดดวงใจแม่ ที่มอบให้แด่ลูกยาว น้ำทะเล ยังมีขึ้นมีลง น้ำใจแม่มั่นคง ซื่อตรงอยู่ทุกเวลา น้ำฝนยังตกในบางครา แต่น้ำใจมารดา มีให้ตลอดไป น้ำตาล ใส่น้ำผึ้ง ยังไม่หวานซึ้งเท่าน้ำนมมารดา จากเลือดในอกกันด้วยความเสน่หา หล่อเลี้ยงลูกมา จนเจริญวัย หยาดน้ำฟ้า ยามต้องแสงตะวัน ช่างงามเชิดชัน มีสีรุ้งพรังพราย แต่ไม่งามเท่าน้ำหล่อเลี้ยงดวงใน ที่แลดูห่วงใย ในบุตรธิดา
น้ำใดเล่าจะใสสะอาดเท่าน้ำใจของแม่ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมค่ะ